ทำอย่างไรบ้าง
พุทธภูมิกับโพธิสัตว์นะ
อันเดียวกัน
ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระเจ้า
ครับ
มันเรียกหน่อพุทธภูมิ มาจากพระเจ้าองค์แรก จนถึงองค์ปัจจุบันเนี่ย เขาเรียกหน่อพุทธภูมิ ถ้าไม่มีหน่อก็ไม่มีพระเจ้าหรอก หน่อพุทธภูมิโพธิสัตว์โพธิญาณอันเดียวกัน มันหลายชื่อ ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาเรียกว่า สาวกภูมิ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเขาเรียกสาวกภูมิ เข้าใจนะคำถาม
สาธุนะครับ การทำบุญ เราไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะทำทานมากเหมือนคนที่เรารู้จัก นะครับทีนี้เวลาเราอยากได้บุญจากการทำทาน เราอธิษฐานว่าเวลาใดที่คนนี้ทำทานขอบุญนั้นเกิดแต่ข้าพเจ้าตลอดชีวิตจะได้หรือไม่ครับ
ได้ ต้องบอกเขาด้วยนะ
บอกคนที่ไปทำใช่ไหมฮะ
อ้าว เขาต้องอนุญาตไง ต้องบอกเขาด้วย
สาธุ คือต้องเพราะเขาเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่ต้องบอกเขา
ฐานเขา
เองไปทำทานที่ไหนขอโมทนาบุญด้วยนะตลอดชีวิตเนี่ยมันบอกมันก็โอเคแล้ว
จบนะฮะ ทีนี้ต่อนะครับ รู้จักคนที่ตายไปแล้ว นะครับเหมือนกับว่าเขาไปไปมามาระหว่างโลกมนุษย์ โดยการเข้าร่างคนอีกคนหนึ่ง โดยการไปไปมามาไม่จำกัดเวลา แสดงว่าเขาอยู่ภพไหนคะหลวงตา
เขาก็อยู่ภพใกล้ๆเราเนี่ย อยู่ภพใกล้ๆเราเนี่ย
ก็คือใกล้ๆมนุษย์ก็อาจจะเป็น จาตุมใช่ไหมฮะหลวงตา
จาตุมหรือเนี่ยชั้นจาตุม
ต่อนะครับหากในความฝันเราสวดมนต์จนหลับไปในความฝัน เราฝันว่าได้ต่อสู้ เอามือรับดาบนะครับฝ่าฟันศัตรูจนเราชนะฆ่าเขาตายเราจะบาปหรือไม่
ไม่ว่า อะไรจะเป็นภาพเก่าก็ได้ ไม่ภาพใหม่
นะครับ
สมัยนี้เขาไม่ฟันดาบกันแล้ว อะไรไม่ต้อง
ค่ะแล้วโมทนาเสร็จแล้วอะ
การบอกบุญคนอื่นมากๆแล้วเขาทำบุญเต็มใจบ้างแล้วก็ไม่เต็มใจบ้าง อาจจะด้วยความเกรงใจโดยที่เราไม่รู้เป็นการรบกวนเขาหรือไม่แล้วเราจะบาปหรือเปล่า
ไม่หรอก เราเป็นการบอกบุญเฉยๆมันเป็นทาน บอกในการทำทาน
กรรมนะครับจากการขัด คนทำบุญ นะครับ จะเป็นอย่างไรครับหลวงตา
โอ้โหภาวนายากเลยมีคน รุ่นเดียวกันเนี่ย ภาวนาไม่ออกเลย ไม่ไป
ครับ
ตอนนี้ไม่เจอกันตั้งนานแล้วว่าไปรอดหรือเปล่า มันจะเกิดภาพขึ้นมา มันติด
มีวิธีช่วยคนแบบนี้ไหมครับเขาถามนะครับเขียนมาถาม
โอ้โหต้องแผ่บ่อยๆ ต้องแผ่บ่อยๆ ใช้เมตตาบ่อยๆ
ครับทีนี้ต่อ